สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบอร์สุกูสุคน คือมื้อนี้ก็จะนำเสนอข่าวเรื่องนี้นะนะคือฮู้ทั้งฮู้เนาะเดี๋ยวนี้ประเทศลาวหั่นนะทางภาคเหนือน้ำท่วมหนักแฮงเลยนะ หนักแฮงอีดีน่ะรอบนี้น่ะเป็นรอบสองแล้วได้นะหนักหนักสุดๆเลยนะ แล้วก็มีน้ำท่วมไปเป็นวงกว้างก็คือหลายพื้นที่เนาะแม่นแต่สามเหลี่ยมทองคำนะ สามเหลี่ยมทองคำก็น้ำท่วมหนักนะนี่ถ้าใครติดตามค่อยอยู่ใน Facebook จะเห็นนะว่าน้ำจะท่วมนะค่อยได้ออกเฮ็ดคลิปเตือนแล้วว่าประเทศลาวนะทางภาคเหนือ ให้เฝ้าระวังน้ำเด้อให้ตื่นโตเด้อเนาะเพราะว่าน้ำเพราะว่าเขื่อนอยู่ทางเทิงนะก็คือเขื่อนของประเทศจีนในประเทศจีนเลยนะ คือเขื่อนแตกนะบวกกับว่าหน้าฝนแน่นะป่าไหลลากแน่ให้เฝ้าระวังดีๆเขาก็ออกมาเตือนทุกคนด้วยความหวังดีนะ คือคลิปนี้แหละนะถ้าใครติดตาม Facebook ค่อยจะเห็นเนาะค่อยเอาลงอยู่ หลังจากผ่านมาบ่ได้จักมื้อเนาะเมื่อวันที่ซาวแล้วก็วันที่ซาวเอ็ดซาวสองนี่ก็คือน้ำท่วมหนักเออนองไปทั่ว หลายพื้นที่เนาะแม้แต่สามเหลี่ยมทองคำเองแล้วก็แม้แต่ทางประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบในทางภาคเหนือนะ คือหนักเลยแหละว่าสั้นประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนนะนะน้ำขั้วน้ำเข้าท่วมหลายปัญหานั้นไล่การเดียวแลจากภาครัฐนะน้ำท่วมเฮือนประชาชนนะนะตั้งสองสามสี่มื้อก็ก็บ่เห็นแล้วว่าจะมีทหารนั้นแตกตื้นตะลึมโตว่าเฝ้าหุ้มไปซ่อยอันประชาชนที่น้ำท่วมอยู่ทางภาคเหนือนะนะหลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนาะรัฐจึงออกมาแจ้งข่าวเตือนว่าให้เฝ้าระวังนะเขตนั่นเขตนี่นะนี่ก็มาเตือนหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าค่อยว่าโอ้ยค่อยหันอันบ่ฮู้อีโนอีเน่หยังบ่ฮู้อันอีหยังเลยนะเป็นจังไดล่ะ แม่นความก็บ่ท่วมไปหมดทุกพื้นที่นะ นั่นคือน้ำท่วมมันเออเขาไปท่วมประเทศลาวหั่นนะนะ รัฐบาลก็ว่าได้ลงไปช่วยทหงทหารที่ไปช่วยก็อยู่สายบ่เห็นพอแต่ว่ามีข่าวประกาศว่าน้ำท่วมสามเหลี่ยมทองคำเด้อเท่านั้นแหละนะพากันแตกพื้นจึ้นไปใส่พี่นะพอแต่ว่ารัฐบาลได้ยินข่าวว่าสามเหลี่ยมทองคำถึกกันน้ำท่วมนะ จัดไป พุ่นเด้ทหารนะเต็มอัญะเฝ้าไปช่วยเรือนะเฝ้าไปยกรถยกรางขึ้นนะ ส่วนประชาชนนั้นเซเบ้คือเก้านะ นั่งให้นั่งเฝ้าเบิ่งอันเครื่องของ คือก็บ่เป็นหยังมาบ่ลงไปช่วยประชาชนในประเทศของตัวเองก่อนนะ อันไอ้น้องจีนหันคันบ่ได้ยินข่าวไอ้น้องจีนได้รับความเดือดร้อนนี่ไปไวขนาดนะไวสุดๆนะ เต็มอัญญาได้ได้อันคลิปวิดีโอที่เขามาส่งมาให้เบิ่งหั่นนะ ส่วนประชาชนหั่นนะยืนเบิ่งน้ำท่วมให้นาตะกร้าตัวเองยืนท่วมเบิ่งอันเฮือนตัวเองน้ำซัดน้ำไหลเข้ามานะ บ่แถมบ่พอนะบางคนนะให้นาหัวสวนนะน้ำท่วมนะท่วมอีกปีนี้เขาจะเอาเข้าใส่ได้มากินนะ จะได้รับการทดแทนจากรัฐบาลบ่บ่ได้นะน้ำท่วมครั้งก่อนผ่านกับบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นบ่มีภัยไปช่วยเขานะ แล้วก็เทื่อนี้อีกนะเทื่อที่สอง ให้นาหัวสวนตะกร้าไปเปิดนะ บางคนก็เสียสัตว์เลี้ยงไปเฮือนซานบ้านซ่องก็ถึกน้ำเซาะไปนะ บางที่กับบางบ่อนกับน้ำเซาะอันตะลิงซันนะ นะเพราะว่ามันบ่ได้สร้างอัน อันนั้นขึ้นกันแม่นบ่ก็เอิ้นว่าหยังก็กันเจื้อนบ่เขาบ่ได้สร้างกันเจื้อนกันไว้แม่นบ่ คืออย่างฝั่งไทย อันที่เขามีการสร้างกันเจื้อนไว้นะ เป็นไอเดียที่ดีแล้วมันสร้างให้บ่ให้น้ำอันขุดบ่ให้น้ำเซาะเฮ็ดให้ดินเจื้อนลงนะ คือก็บอกเลยว่าความแตกต่างของลาวไทยมันต่างกันหลายพวกเจ้าผู้นำนะขออนุญาตเด้อ ก็ขออนุญาตมาเอ่ยซะนะ คือประเทศไทยนะ ได้ค่ะพอแต่ว่ามีข่าวออกมาว่ามีครูสิบสองคนนะติดติดจวนบนดอยนะนะมีครูสิบสองคนติดอยู่บนดอยนายกนะอุ้งอิงอันพันทองแท้หนะฮะ เฝ้าสั่งการลงให้ติดตามให้เข้าไปช่วยเหลืออย่างด่วนให้ไวที่สุดนะ แล้วก็บอกให้อันโยธาหันเตรียมอันพร้อมเข้าไปช่วยเหลือ สั่งการไปย่างข้างในส่วนประเทศเรามิดจิลี่จ้ารัฐบาลอยู่ใส่นายกอยู่ใส่ผู้นำประเทศอยู่ใส่นะ ประมุขประเทศอยู่ใส่บ่เห็นจัก อย่างบ่เห็นหัวเลยแม้แต่ว่ามาออกคำสั่งก็บ่เห็นนะ ออกคำสั่งไปสั่งไปช่วยอันสามเหลี่ยมทองคำอย่างเดียวทหารกองอุตื้อนะส่วนพี่น้องประชาชนคนลาวอยู่ไสล่ะอ่าว่าทหารจะเข้ามาช่วยเหลือต้นพ่อแม่ประชาชนหั่นน่ะคือเก้านะพวกเจ้าต้องช่วยเหลือตัวเองพวกเจ้าฮู้หรอว่าประเทศนี้ภายใหญ่นะท่านเห็นภายนี้อ่าสำคัญหลายก่อนพวกเจ้าเห็นละบ่นะ เห็นละตี้ปะนี่น่ะ สิ่งสำคัญนะนะพวกเจ้าได้รับความเดือดร้อนแบบนี้นะมันน่าจะมีได้อันหน่วยงานหรือว่ากู้พงกู้ภัย อ่าเข้าไปช่วยเหลือพวกแก้วนะอันนี้ก็บ่ได้มีเด้นะ บ่ได้มีการช่วยเหลือจากกู้พงกู้ภัยบ้างไหมประเทศไทยนะพอแต่ว่าเขารับความเดือดร้อนนะจากกู้พงกู้ภัยแห่กันไปเต็มนะ อิสาพวกแก้วในไทยแลนด์เอ้ยนะ เขาบอกเลยว่าค่อยอิสาพวกแก้วที่พวกแก้วยังมีผู้นำที่ใส่ใจ ประชาชนเดือดร้อนก็เฝ้าสั่งการไปทันทีนะ ส่วนประเทศลาวช่วยเหลือตัวเองไว้เด้อ ได้มีออกมาสร้างการมาให้เฝ้าลงไปช่วยเหลือ ผู้ได้รับความเดือดร้อนให้เฝ้าไปช่วยยกตู้เย็นยกเครื่องซักผ้ายก เข้าที่เอาไว้ในเล้าออกนะ บ่มีเนาะเขาช่วยเหลือกันเองอึกกระทึกนึงนองนะ เขาบอกเลยว่าพวกเจ้าหันโชคดีหลายนะคนไทยนะจะมีที่ และแถมบ่พอเนี่ยข้อยเชื่อว่าหลังจากน้ำลดลงมาแล้วเนี่ยนายกก็ต้องอ่ามีของทดแทนสิ่งที่พวกเจ้าเสียหายไปในกับน้ำท่วมเนี่ยนะก็เชื่อว่าพวกเจ้าต้องได้นะ นะ ฝั่งไทยฝั่งไทยได้บ่แม่นฝั่งลาวนะฝั่งลาวเขาบ่หวังเขาเห็นมาผ่านมาหลายเทื่อแล้วบ่ได้อันหยังไปตอบแทน สมัยเมื่อก่อนที่บ้านค่อยน้ำท่วมมันฮู้บ่น้ำท่วมอันทุ่งนาเบิดนะอันเฮือนค่อยคือกัน ได้เข้ามาเป่าหนึ่งนะ บ่แม่นข้าวสารเด้ <laughs> บ่แม่นข้าวสารเด้นะ อีตนคนลาวเนาะ สู้ๆเด้ออันผู้ใดที่ว่าอัน ถึกน้ำท่วมบ้านเลยอย่างนะนะสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ได้ค่อยก็ซ้อยอย่างไรบ่ได้ค่อยซ้อยเป็นกำลังใจให้เด้อนะ